สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมมีปัญหานะที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยนะครับ นี่นะพื้นตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับที่ผม ทำปูนไว้เนี่ยบังเอิญว่ามันทรุดลงมาแล้วมันเป็นแอ่งนะครับทำให้น้ำเนี่ยมันขังบริเวณตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นท้องช้างอยู่นะครับ ผมก็คิดวิธีการแก้ไขมีหลายวิธีมากเลยนะ จะทำฉาบปูนใหม่ทุบแล้วก็ทำระดับใหม่อะไร อันนี้ก็เรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะมาขุดร่องดีกว่านะครับ อันนี้ผมได้ตีเส้นไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาขุดร่องตรงนี้นะ เพื่อให้เป็นร่องทางแบบให้น้ำมันไหลลงไปในท่อตรงนี้นะครับผมนะครับ หลังจากที่ผมไปค้นหานะครับ ข้อมูลมานะ ไปเจออุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งอุปกรณ์นี้จะมีชื่อเรียกว่าชุดเจียเซาะร่องนะครับ หรือว่าชุดเซาะร่องนั่นเองนะครับ จะใช้ร่วมกันนะครับกับหินเจียมือนะครับ ขนาด 4 นิ้วนะครับผมนะครับ ลักษณะการทำงานนะก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ใบเจีย อันเดียวนะครับ ในการตัดใช่ไหมฮะแต่เนี่ยคือเขาจะเอาใบมาซ้อนกันครับ เดี๋ยวผมลองซ้อนให้ดูนะครับ จะซ้อนแบบนี้นะครับ ซ้อนเข้าไปอย่างนี้ ปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ซ้อนเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์กันไปนะครับ เนี่ยทับไปเรื่อยๆแบบนี้นะ จนมันได้ความหนาตามที่เราต้องการ นะครับ เนี่ยอย่างนี้ แล้วเราก็เอาชุดอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ไป ต่อเพิ่มกับชุดเจียมือของเรานะ มันก็จะหนาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ จะหนาแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราประกอบเสร็จแล้วนะ ความหนานี่ก็ขึ้นอยู่กับการเรียงแผ่นนะครับ ถ้ายิ่งแผ่นเจียเยอะอย่างเงี้ย หรือว่าเราใส่อะแดปเตอร์เข้าไปคั่นมันเยอะอย่างเงี้ยครับ มันก็จะยิ่งหนาขึ้นนะครับผมนะครับ อันนี้อยู่ที่การไปประยุกต์ใช้นะ ใครจะใส่เรียงหลายๆใบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะใส่อะแดปเตอร์2อันนะครับ แล้วก็ใส่ใบใบหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ไปประยุกต์นะ เนี่ยมันก็จะห่างหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำห่างอาจจะต้องเซาะเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราประกบ แผ่นเว้นแผ่นนะครับ มันจะทำให้เราเซาะปุ๊บแล้วเราไม่ต้องไปนั่ง ขุดอีกทีนะครับผมนะครับ ก็คือใช้งานได้เลยนะครับนี่นะ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือหลักการทำงานของเจ้า อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมนะครับ ในชุดเนี่ยนะครับจะใส่ได้เต็ม max เลยก็คือ6ใบนะ6ใบนั่นหมายความว่าต้องคั่นอะแดปเตอร์ต่อ1ใบต่อ1อันนะครับผมนะครับ ก็คือใส่ใบแล้วก็คั่นอะแดปเตอร์นะ เป็นคู่ๆกันไปนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีกาดนะครับ เป็นกาดบังนะ ตัวนี้กาดบังเนี่ยเขาจะมีส่วนเสริมนิดนึงก็คือ กาดบังตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวพ่นน้ำนะนี่ครับ มันจะมีตัวพ่นน้ำอยู่ที่กาดบังตรงนี้ แล้วก็เอาสายยางเนี้ยใส่เข้าไปเนาะ ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยจะไปประยุกต์ใช้เป็นปั๊มก็ได้นะ อันนี้ผมซื้อปั๊มดูดน้ำมานะครับเนี่ยนะ เป็นปั๊มเอาไว้ ปั๊มน้ำเข้าไปที่ตัวใบตรงนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาต่อสายยางนะครับผมนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าไปประยุกต์ใช้กันนะครับอันนี้อุปกรณ์คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับรูข้างในตรงนี้นะครับจะมีความโตอยู่ที่ 8.5 นะครับเวลาที่เราไปซื้อเนี่ยเราดูด้วยนะครับถ้าเราไปซื้อรูใหญ่กว่านี้นะบางทีมันใส่กับเจียมือเราไม่ได้นะครับถ้าเจียมือปกติทั่วไปเกลียวตรงนี้มันจะประมาณ 8.5 อยู่แล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ ความหนาของตัวแกนอันนี้นะอยู่ที่ 32 มิลนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถใส่ ทำเซาะร่องได้ไม่เกิน 32 มิลนะครับผมนะหรือว่า 3 เซนนั่นเองนะครับผมวิธีการประกอบอันดับแรกเลยเราต้องใส่กาดใบบังอันนี้เข้าไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเจียมือที่ผมจะนำไปใช้งานนะครับผมก็เอาตัวกาดนะมาใส่ไว้แบบนี้นะครับ ใส่ก็ หามุมหาอะไรให้พอดีนะครับใครจะพลิกซ้ายหรือพลิกขวาก็ได้นะแต่นี่เดี๋ยวผมจะใช้งานแบบทางปกติก็คือจะจับมือขวานะแบบนี้เนาะนะครับแบบนี้ ครับแล้วก็เราก็จะไขล็อกตรงนี้ไว้นะครับมันจะมีน็อตตัวหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ก็ไขล็อกเข้าไปนะครับแต่ว่าผมจะทำแนวนี้นะครับเพราะว่าใบเนี่ยนะครับมันจะวิ่งเข้าหาตัวนะครับผมจะจับแบบนี้นะครับใบวิ่งเข้าหาตัวเพราะนั้นกาดผมจะเอาไว้ต่ำแบบนี้นะครับเวลาเราจับมันจะได้ประมาณอย่างนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ตั้งให้ดีนะครับแล้วเราก็ล็อกนะครับ อาจจะล็อกคร่าวๆไปก่อนนะไม่ต้องแน่นมากนะเพราะว่าอาจจะต้องไปปรับตั้งอีกทีนะครับผม นะครับ ครับเวลาที่เราใส่นะครับเราต้องหันด้านที่ไม่มีบากนะมันจะมีบากอยู่ด้านนึงนะครับเอาด้านนี้นะครับประกบเข้าไปที่ตัวแกนมอเตอร์นะครับอันนี้จะเป็นแป้นเดิมนะที่ติดมากับหินเจียนะแล้วก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันพอดีกับตัวกาดใบบังพอดีนะครับ แล้วเราก็ทำการไขแน่ให้แน่นนะครับผมก็จะล็อกนะครับนี่ผมล็อก แล้วก็จะใช้ ปักตายนะเบอร์17นะครับในการไขล็อกนะครับผมนะครับ ครับเมื่อเราล็อกเสร็จถ้ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ใบกันนะครับผมนะครับอันนี้ใส่แกนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยนะให้เราใส่แหวนรองไปตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่ใบเข้าไปนะครับนี่แบบนี้นะ ใบนะมันจะต้องหมุนตามทิศทางของตัวเครื่องนะครับเราเห็นตัวเครื่องนะมันจะมีลูกศรอยู่นะตัวเนี้ยใบจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่นะครับแล้วก็หมุนไปทิศทางเดียวกันนะครับคว่ำใบลงนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาแหวนรองไปตัวหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ใส่ใบนะครับเข้าไปอีกครับ แบบนี้ครับ ใส่แหวนรองใส่ใบใส่แหวนใส่ใบใส่แหวนสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ส่วนความหนานะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเท่าไหร่แล้ว ก็ดูนะว่าเราเรียงใบแล้วมันหนาพอไหมนะครับถ้าหนาพอตามที่เราต้องการแล้วเราก็หยุดนะครับ แบบนี้เอา อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะ ในชุดก็จะมีหกเหลี่ยมแถมมาให้ก็ขันเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ไขให้แน่น แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับในการประกอบเข้ากับตัวหินเจียของเรานะ หรือว่าประกอบเข้ากับเจียมือของเรานะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสายยางนะ อันนี้สายยางเขาจะแถมมาให้ในชุดนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ซื้อมาเพิ่มได้นะครับ เวลาใส่สายยางก็ปลดตัวจุกอันนี้ออกมานะครับผมนะครับ แล้วเราก็ ใส่ท่อเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปที่อะแดปเตอร์ของสายยางนี้แล้วก็หมุนกลับเข้าไปไม่ต้องแน่นนะครับ เพราะว่าอันนี้เอาแค่ฉีดน้ำเลี้ยงไม่ให้มันมีฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผมนะครับ ถ้าใครมีปั๊มน้ำก็ต่อปั๊มน้ำนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้สายยางนะครับ แล้วก็ไปหาตัวรถมาเสียบได้เลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สายยางจะอยู่ตรงนี้เอาไว้พ่นน้ำตรงนี้นะครับ ลงมาที่ใบนะครับผมนะครับ แล้วใบก็จะทำการ กรีดผนังนะเนี่ยครับ เอาไว้กรีดผนังร่องสายไฟ หรือว่าเอาไว้วางท่อในระบบไฟฟ้าก็ได้นะครับ เขาก็ใช้กันแบบนี้นะครับนี่นะ ส่วนความโตก็แล้วแต่ใบเราเลยนะว่าเราจะเรียงหนา หรือว่าเรียงบางขนาดไหนนะครับผมแต่เวลาประกอบแล้วจะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองเจียกันดูนะครับ ลองไปเซาะร่องกันดูว่าเซาะแล้วแผลจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ก็บริเวณตรงนี้เลยนะที่ผมจะทำการเซาะนะครับนี่นะผมตีเส้นไว้แล้วโอเคครับไปลุยกันเลยครับ อันนี้คือสายยางนะครับ ถ้าใครไม่มีปั๊มนะครับ ก็ให้ใช้ตัวข้อต่อรถนะ แล้วก็สายยางต่อจาก สายยางบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ ต่อเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมาพ่นที่หัวตรงนี้นะครับผมนะครับ แต่นี่คือผมเนี่ย ผมซื้อปั๊มแบบนี้มาเลยนะ เป็นปั๊มตัวเล็กๆนะครับนี่นะครับ ก็ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ เป็นปั๊มเอาไว้ปั๊มน้ำในแบบพวกน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ ก็ซื้อมาต่อเนี้ยจะได้ไม่ต้องไปนั่งต่อสายยางนะครับผมนะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มลงในถังน้ำนะครับ แค่นี้เองก็สามารถเอาน้ำมาเลี้ยงตัวใบได้แล้วนะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปแล้วเดี๋ยวไป ลองเซาะร่องกันดูนะครับ ตอนนี้ผมต่อน้ำไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ ว่ามันฉีดแบบไหนนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะครับ สังเกตที่ตัวข้างในใบอันนี้นะครับผมนะครับ เนี่ยครับ มันจะฉีดมันนิดเดียวเองนะ เห็นไหม นิดเดียวเองนะ ฉีดเป็นฝอยๆนะครับ ก็ไม่เปลืองน้ำนะครับ เดี๋ยวใช้น้ำแค่ถังเดียวพอ ครับเวลาทำงานนะครับ ก็แนะนำนิดนึงให้ใส่แว่นตาด้วยนะ เพราะการสะเก็ดหินมันกระเด็นนะครับ แล้วก็เวลาจับนะ ควรจะจับ2มือแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางทีกันมันสะบัดนะครับ ถ้าจับมือเดียวบางทีมันพลิกได้นะครับผมนะครับ ก็ให้จับแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเซาะกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้นะครับผมก็เซาะร่องแล้วนะน้ำไหลลงท่อแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันใช้งานง่ายนะผมขุดแป๊บเดียวเองนะครับ
ไม่ถึงชั่วโมงเลยอะแค่ประมาณ
ไม่ถึงอะไร5 นาทีเอง
5 นาที
เนี่ยครับเป็นร่องเสร็จแล้วเนี่ยแล้วปกติน้ำมันจะขังตรงนี้นะพอเราเซาะเสร็จเนี่ยมันก็จะไหลนะครับลงท่อนะครับนี่นะเห็นไหม
น้ำหน่อย ไหลแบบ
ครับตอนนี้นะครับผมก็ขุดเพิ่มไปนิดนึงนะให้เป็นร่องเป็นตัว Y นะครับผมนะครับเดี๋ยวให้น้องโฟนลองปิดน้ำก่อนลูกจะให้เพื่อนๆดูว่าน้ำมันไหลได้ไหมปิดน้ำก่อนลูก เดี๋ยวดูเวลาน้ำไหลนะครับปกติเนี่ยน้ำมันจะขังบริเวณตรงนี้นะครับอันนี้ผมขุดเนี่ยไม่เกิน10 นาทีนะเสร็จแล้วดูร่องน้ำครับ เห็นไหมน้ำไหลมาหมดเลยนะเห็นไหม
แต่เหมือนจะเบี้ยวนิดหน่อย
ไม่เป็นไรหนูปล่อยเลยลูกปิดก่อนดิป้าจะให้เพื่อนๆดูว่าน้ำมันไหลจริงไหม นี่นะครับตอนนี้น้ำมันค่อยๆไหลมานะปกติมันจะไปขังอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยไหลแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะเห็นไหม ไม่งั้นนะต้องทุบพื้นปรับพื้นใหม่นี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ นี่น้ำแห้งแล้ว ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่สังเกตน้ำไหลนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ นี่แห้งสนิทเลยนะครับตอนนี้แห้งแล้ว
เปิดแล้วนะ
นะครับก็เป็นจบงานแล้วใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเนี่ยโอเคเลยนะครับผมนะครับ ครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า ชุด เซาะร่องปูนอันนี้นะเฮ้ยมันใช้งานได้จริงนะตอนแรกคิดว่าแบบคงจะทำนานน่าดูนะเพราะว่าคิดว่าปูนมันแข็งไงสรุปว่าทำไปไม่ถึง10 นาทีเสร็จแล้วนะครับผมนะครับก็จบงานนะครับแล้วเดี๋ยวเราถอดเก็บได้เลยนะครับผมนะครับตอนนี้น้ำก็ไหลไม่ขังเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมนะครับแห้งเลย นะครับโอเคประมาณนี้เลยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาหาข้อมูลอยู่นะแล้วอยากจะไปเซาะร่องเองนะก็ลองใช้เจ้าชุดนี้ได้นะครับใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผมนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนไปไหนแล้ว
อยู่นี่
ทีนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนี่มันเล่นน้ำอยู่แล้วดูเล่นน้ำอีกแล้ว โอ <laughs> เคครับไปแล้วบ๊ายบาย